5,000 บาทเลยเหรอ
แล้วก็เสียเงินเพิ่มอ่ะเที่ยวละเว้ย
ค่ะ
ต้องแบบนี้
เฮ้ย
ได้ขโมยนะคะ
พวกยาจก
ทำอะไรสักอย่างสิ
ไงดีวะคุณครับคุณ
คุณตำรวจ
นี่แน่โอ๊ย ป้ายห้ามจอด
มันต้องแบบนี้
เฮ้ย ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณมาผลักฉันทำไมคะเนี่ยฉันเจ็บนะคะ
อ๋อเธอใช่ไหมที่ทุบกระจกรถของคนอื่นไปทั่วเพื่อหวังจะเอาเงินเขาไปอ่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะที่ฉันทุบรถคันนี้เนี่ยฉันเห็นผู้หญิงคนนั้นหมดสติอยู่ค่ะ
โกหกฉันไม่เชื่อคำพูดของคนที่ดูไม่น่าไว้ใจแบบเธอหรอกนะ ดูจากการแต่งตัวก็รู้ละว่าเป็นไอ้พวกยาจกชอบขโมยเงินของคนอื่นอะ
ฉันไม่ได้ขโมยนะคะถ้าคุณตำรวจไม่เชื่อก็ดูสิคะ เห็นไหมคะผู้หญิงคนนี้เขาหมดสติอยู่อะดูสิคะ
ไหนฉันขอดูหน่อยสิ โห เงินโคตรเยอะเลยอ่ะ นางนี่มันต้องรวยแน่ๆแกคิดเหรอว่าฉันไม่รู้ว่าแกต้องการอะไรอ่ะเงินทั้งหมดนี่ต้องเป็นของฉันคนเดียว นางโง่เอ้ยเฮ้ย มีคนหมดสติอยู่ในรถจริงด้วยอ่ะ ทำไงดีวะ
คุณเป็นตำรวจไม่ใช่เหรอคะคุณก็ทำอะไรสักอย่างสิ เร็วๆสิคะ
ผมก็ทำอยู่นี่ไงครับ โอ้ยไอประตูรถคันนี้ก็เปิดยากเปิดเย็นจังเลยวะ กุญแจ รถนี่คุณเห็นกุญแจรถตกอยู่แถวนี้ไหม
ฉันไม่เห็นหรอกค่ะถ้าฉันเห็นฉันจะทุบกระจกรถคันนี้ทำไมคะ คุณคะคุณก็ทำอะไรสักอย่างสิคะถ้าคุณไม่ทำอะไรอ่ะฉันจะไปเรียกคนอื่นมาช่วยนะคะ
ไอ้เดี๋ยวก่อนคุณ ไม่ต้องเรียกใครทั้งนั้นแหละ คุณลืมไปแล้วเหรอผมเองก็เป็นตำรวจนะครับ งั้นเดี๋ยวเรื่องนี้ผมจัดการเองส่วนคุณก็ยืนดูเฉยๆก็พอเข้าใจไหมครับ
เข้าใจก็ได้ค่ะ
เฮ้ย คุณครับคุณได้ยินผมไหมครับคุณครับ คุณครับคุณ
คุณตำรวจเขาพูดหรือยังคะ
นี่คุณไม่เห็นหรือไงครับผมปลุกเขาอยู่เนี่ย คุณครับคุณเป็นไงบ้างครับคุณ คุณครับคุณเป็นไงบ้างครับ
นี่แน่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตาฉันโอ๊ยโอ๊ยตาฉันเป็นอะไรวะเนี่ยโอ๊ยตาฉัน
เอาเลยไหมแนน
โอ๊ย
โอเค
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ตาของฉันโอ๊ยโอ๊ยเนี่ยแกทำอะไรของแกเนี่ยโอ๊ยตาฉัน
ส่วนน้ำหน้าไอ้ตำรวจขี้คอกคิดว่าฉันจะโง่ให้แกหลอกฉันรอบสองงั้นเหรอ
คนชั่วๆแบบแกคราวนี้แหละแกได้ไปกินข้าวแดงในคุกแน่
เพราะแกทำอะไรของแกเนี่ยฉันเป็นตำรวจนะเว้ยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะปล่อยปล่อยปล่อยประตูเดี๋ยวนี้
ฉันไม่เปิดและฉันก็ไม่เชื่อแกด้วยไอ้ตำรวจปลอม
แกพูดแบบนี้หมายความว่าไงอะ
ก็หมายความว่าฉันเนี่ยรู้เรื่องหมดแล้วไงความจริงแกไม่ใช่ตำรวจแต่ว่าแกปลอมตัวเพื่อมาหลอกเอาเงินชาวบ้านต่างหาก มีอะไรหรือเปล่าคะคุณตำรวจ
คุณไม่รู้จริงๆเหรอครับว่าที่ตรงนี้เขาห้ามจอดอะ
ห้ามจอด คุณตำรวจคะฉันว่าคุณเนี่ยเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะใบขับขี่ฉันก็มีนะคะทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะว่าที่ตรงไหนจอดได้ตรงไหนจอดไม่ได้แล้วที่สำคัญนะคะที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่หน้าบ้านฉันค่ะทำไมฉันจะจอดไม่ได้ล่ะคะ
<laughs> คุณครับ ถึงแม้ว่าที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าบ้านคุณก็จริงแต่ตามกฎหมายแล้วเนี่ยที่ไหนมีป้ายห้ามจอดไม่ว่าใครหน้าไหนก็ห้ามจอดนะครับเข้าใจตรงกันนะ นั่นไงครับ ป้ายห้ามจอด
มีป้ายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย งั้นเดี๋ยวฉันเอารถไปจอดที่อื่นก็ได้ค่ะ
เดี๋ยว
มีอะไรอีกล่ะคะก็คุณตำรวจไม่ให้ฉันจอดตรงนี้ฉันก็จะย้ายไปจอดที่อื่นไงคะต้องการอะไรจากฉันอีกเนี่ย
จ่ายค่าปรับมาให้ผมก่อนครับ คุณคิดว่าคุณทำผิดแล้วจะหนีไปง่ายๆงั้นเหรอ คนทำผิดก็ต้องโดนลงโทษนะครับ จ่ายค่าปรับมาให้ผม 5,000 บาท
อะไรนะคะ 5,000 บาทเลยเหรอ คุณตำรวจคะมันแพงไปนะคะฉันเนี่ยแค่จอดผิดเองอะคิดค่าปรับตั้ง 5,000 เลยเหรอ
ใช่ครับที่ผมปรับเงินคุณแพงเนี่ยเพราะว่าคุณจอดในที่ห้ามจอดยังไงล่ะครับถ้าผมไม่ปรับแพงแบบนี้เนี่ยไอ้พวกมักง่ายก็ไม่ยอมทำตามกฎนะสิ ยังไงครับจะจ่ายให้ผมหรือว่าให้ผมเนี่ยออกใบสั่งแล้วไปจ่ายเองที่โรงพัก แต่ผมบอกไว้ก่อนนะถ้าคุณไปจ่ายเองเนี่ยอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ตัดสินใจเองนะครับว่าจะยอมจ่ายให้ผมแล้วเรื่องจบหรือว่าไปจ่ายเองที่โรงพักแล้วก็เสียเงินเพิ่ม
ก็ได้ค่ะฉันจ่ายก็ได้ นี่ค่ะ 5,000
ครับคราวหลังก็จำไว้นะครับกฎหมายเนี่ยเขามีไว้ให้ทำตามไม่ได้มีไว้ให้ฝ่าฝืนเข้าใจตรงกันนะ
ค่ะ
มีเงินเที่ยวแล้วเว้ย
น้อยที่แท้ก็เป็นตำรวจปลอมนี่เองโถยโดนมันหลอกจนได้ แกนี่มันเลวมากนะแกกล้ามากที่มาหลอกเอาเงินฉันแค่ไม่พอยังปลอมตัวเป็นตำรวจอีกฉันมั่นใจได้เลยนะว่าตำรวจไม่มีทางปล่อยให้แกลอยนวลแน่ๆใช่ไหมคะคุณตำรวจ
ใช่ค่ะ ในฐานะที่ฉันเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ฉันไม่ปล่อยให้โจรชั่วเนี่ยหนีไปแน่นอนค่ะ และมันเนี่ยทำให้ตำรวจตัวจริงอย่างฉันเสียชื่อเสียงแล้วก็เสียเกียรติยศ ยังไงซะมันก็ต้องชดใช้ค่ะ
ในฐานะที่ฉันเป็นผู้เสียหาย ก่อนที่คุณตำรวจจะเอาตัวมันไปเนี่ย ฉันขอจัดการมันก่อนนะคะ
เชิญตามสบายค่ะ
คนครับผมขอโทษนะครับอย่าทำแบบนี้เลยนะครับผมจะไม่ทำเรื่องแบบนี้อีกแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันด้วยช่วยด้วย นี่พวกแกถ้าฉันเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็พวกแกเนี่ยไม่รอดแน่
จ้าแกก็ช่วยฉันหน่อยสิ
คนที่ชั่วแบบแกต่อให้หายไปจากโลกนี้ก็ไม่มีใครเขาตามหาหรอก
ช่วยด้วยช่วยด้วยปล่อยฉันนะปล่อยฉันหนู